สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาเก็บเมลอนเด้อจ้า เมลอน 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 ดู นี่ ตุ๊กปลูกเองเด้อจ้า มา มาดูกัน ใบเขาเริ่มจะเหี่ยวแล้ว ก็หมายความว่าเขาเริ่มจะสุกแล้วเด้อจ้า ดู อืม ต้องดูตรงตรงนี้เด้อพี่น้อง นี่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 ต้องดูตรงนี้เด้อจ้า อันนี้ยังยังไม่สีน้ำตาลค่ะ แต่เดี๋ยวตุ๊กจะเก็บลูกนี้เด้อจ้า เพราะว่าลูกนี่มันอยู่ในน้ำ เดี๋ยว มา จะเก็บลูกนี้เด้อจ้า อุ๊บอุ๊บลูกนี้อยู่ในน้ำจ้ะ เห็นไหม นี่ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ ก็กินอยู่เหมือนเดิมจ้า อร่อย เพราะว่าเขาอยู่ในน้ำ ดู มีอีกไหม โอ้ยเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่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  วิธีการเด้อจ้า วิธีการ วิธีการ เก็บดอกเด้อจ้า เอาดอก เอาดอกนี่เด้อ เอาดอกแบบนี้ เอาเดี๋ยวตุ๊กทำให้ดูเนาะ เอาดอกแบบนี้ แล้วก็เกสรเขา เอาเกสรออกอย่างนี้เนาะ นี่เห็นไหม ก็จะมีเกสรออกมาเนาะ เอามาทา ทาตรงเดียวจ้ะ ทาเข้าไป เห็นไหม เห็นชัดไหมเพื่อนๆ นี่ ทาเข้าไปอย่างนี้ ทาทุกดอกที่เขาออกมาเด้อจ้า เขาก็จะดก ดกให้เราได้เห็นได้ชื่นชมแบบนี้แหละ ดู อันนี้กำลังเริ่มออกจ้ะ เห็นไหม ภูมิใจมาก ภูมิใจมาก ปลูกเอง ปลูกเอง ภูมิใจเองจ้า ดู ดู เมลอนจ้า เห็นไหม เห็นว่าหนาตุ๊กอย่างนี้ตุ๊กก็ปลูกแตงปลูกอะไรได้กินอยู่เด้เพื่อนๆดู เยอะมาก เราต้องผสมเกสรเด้อจ้า ถ้าอยากให้เขาดกๆ ผสมเกสรจ้า อืม ที่เมืองไทยตุ๊กไม่รู้ว่าเพื่อนๆทำยังไงเนาะ แต่ที่นี่ตุ๊กทำอย่างนี้เด้อจ้า เห็นไหมสองลูกติดกัน อุ้ย น่ารัก น่ารัก เออ อันนี้ก็รู้สึกว่าเสีย ถ้าเสียเราก็เด็ดออกไปเลยจ้า ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าอันที่เสียน่ะเขาจะทำให้ลูกอื่นเสียด้วย นี่ ตัดออกไปจ้า นี่ อันนี้คือเสีย เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมถึงเป็นเอ่อลักษณะแบบนี้ เพราะว่าน้ำเยอะไปจ้า รดน้ำเยอะไป มาดูตรงนี้อีกซิว่ามีไหม อืม ดีใจเพื่อนๆภูมิใจนะเนี่ย ลูกเมลอนได้กินดีด้วยโอ้ยดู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  โอ้ย ดีใจมากแม่เห็นไหมเห็นไหมลูกก็ปลูกได้กินเหมือนกันได้แม่ แม่เห็นไหมล่ะ กำลังพูดกับแม่อยู่จ้าเพราะว่าแม่ไม่ค่อยดูคลิป <laughs> แม่ไม่ค่อยดูคลิปนะจ้าแม่ดูบ่เป็น อืม โอเคเพื่อนๆตุ๊กทำคลิปสั้นเนาะดีใจมากๆเลยอยากให้เพื่อนรู้ว่าตุ๊กก็ปลูกได้ ดู เดี๋ยว โอ้ย แอปเปิลกระดกพอแอปเปิลเพื่อนๆ ตุ๊กได้บอกเห็นไหมเนี่ยเอ่อความเสียหายที่ตุ๊กได้อ่ะ วันเอ่อเมื่อวานก่อน ลูกเห็บตกเด้อจ้าดู ลูกเห็บตกนี่เขาก็จะเป็นรอยแบบนี้ โอ้ยลูกเห็บตกเสียหาย เสียหายมากแต่ก็ยังพอได้กินอยู่ ยังพอมีอยู่จ้ะ บางอันก็กิ่งหักไปเลยจ้า ค้ำกิ่งไว้แล้วเด้อจ้า มามาดู มาดูเมลอนของตุ๊กอีกสัก ลูกหนึ่งว่ามันจะ โชคดีไหมจะมีอีกไหม มา ตรงนี้มีอีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหมอ๋อมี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 อยู่ข้างในเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมอยู่ลูกหนึ่งมีอยู่ข้างในลูกหนึ่งจ้ะ หืม นี่นี่เพื่อนๆมีอีกแล้วลูกหนึ่งนี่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 เห็นไหม อุ้ย ดกมากเยอะมากนู่นนู่นก็ลูกหนึ่งเห็นไหมอยู่ข้างในอืม อุ้ยดีใจดีใจปีนี้แม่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 อย่าลืมดูคลิปลูกนะนี่ ลูกปลูกเมลอนได้กินด้วย ก็จะปลูกทุกปีทุกปีจ้าแต่ว่าไม่เคยถ่ายคลิปเนาะไม่เคยถ่ายคลิปเด้อจ้า อืมสวยงามตามท้องเรื่อง โอเคจ้าคลิปเมลอนก็ จบไปแค่นี้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกที่เก็บไปอ่ะ จะพอกินได้หรือยังเนาะอืมโอเคขอบคุณมากๆนะคะที่ชมคลิปถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็กด ชอบนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเทคนิคดีๆก็มาแบ่งปันกันได้เด้อจ้า ที่จะทำให้เมลอนดกเด้อจ้าขอบคุณมากจ้า